ตาย
มีใครอ่ะเปล่า
ทีหนึ่ง
เหรอ อย่างนี้ก็หวานดีครับ นี่ เอ้
ตี
ย
บอตี
โอ้โห อะไรกันนี่ อืม น้ำใสมาก ใสกิ้ง อ่าไดมิดมีอยู่
ไม่มีหารถไปอยู่เนี่ย ไม่มีรถเลย
อ่าหัวแตกเลยบนหลังคา
เอ้ยแมวบี้แมวบี้ โดนบี้ซะแล้วแมวบี้จ๋า
หัวนิ่มมาก นึกว่าเยลลี่ นี
เฮ้
่ สาวชุบมีว่ะพี่ต้น
ข่าวแค่ ชุบไหน ชุบหน้ามิดเหรอ
ใช่ใช่ ริมน้ำอ่ะพี่ยิงกันอยู่ โดดลงมาใส่หลังผมเลยอ่ะ เกินปะ เกินไปปะ
ไม่ยิงเลยอะ เดี๋ยวขับจักรยานไปหารถไปอยู่นะ
เกินไปนะบางทีอ่ะ
อ้าว
รั่วไอ้รอบ
วิ่งไปหาบอสละแต่มันอยู่หน้าเนินหน้าเนิน
รอบรอบเนี่ยเต็มเลย สวย มันซัดกันในเสาจูพี่ต้นเต็มเลย น็อกไปซะน็อกแล้วน็อกแล้ว
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ยเชี่ยต้น เดี๋ยวนะ
เล่นก่อนเล่นก่อน
หน้าก็มีวะ
เยอะ ไอ้เชี่ยหลังก็มีปอน เล่นเลย
ไฟไหม้ไปซะ เพื่อนไปทันใช่ไหม โอเค
มันจะชุบสดเลยอะสโมกมาทีเพื่อน ว่าละเพื่อน
อ๋อ
โอ้ยมีสโมกแล้ว
ผมไม่มีด้วย ตัวหลบทันไหม
ล่ะตั้งเลยโดน ไม่เป็นไรเพื่อนเจอดีละ
อ๋อ โอ้นึกว่าพี่ต้นเบอร์หนึ่ง ของแท้ ไปก่อนละจ้าว่าเยอะจริงนะตรงเนี้ย
อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
ใช่ ตอนแรกนึกว่ามีตี้เดียว มาจากไหนไม่รู้เต็ม พี่ต้นมีตัวลงมา หลังคา หลังคาหลังคา
ลงไปแล้วไหมเหรอ
หลังคา เฮ้ย ตรงนี้ก็มี โอ้ ผมไปยิงหยุด ยิงแล้วหยุด เกือบตาย โอ้โห วง วงแชมป์เลย อืม ไม่ด็อก สวย ได้คิวแล้วเหลือตัวเดียว ตัวเดียวอยู่ตรงไหนวะนี่เราดันถูกทางเปล่าวะพี่ มันจะอยู่ตรงนี้ไหมตัวเดียวเนี่ย อะ
เฮ้ยหลัง หลัง เนี่ย
ลงมา โอ้โห ไอ้เราก็หาไปอยู่หลังเราเฉยเลย เจ้า
แคนเทพบอนนี่
แล้วใครไม่รู้อ่ะร่อนคนหนึ่ง
เฮ้ยมีตี้นี่
วันแมนวะนี่
มีแน่นอน ไม่ตึงจริงก็อย่ามานะฮะ
นี่
วันแมนนะ มีไหมเนี่ย ไม่มีอีกอะ
อ๋อนู่นลงไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปดูให้ ไปดูแบบไปดูจริงๆนะ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ ไปดูแบบไปดูอ่ะ ดูแบบดูแล้วก็ตาย ผมเอาของมาฝากแล้วครับ นี่ไง พี่ต้น มาเลย
มีไหม
มีฮะ
ท่าน้ำใช่ไหม
ใช่ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งเนี่ยที่ขึ้นอยู่เนี่ย โอ้ใครไม่รู้ยิง ใครไม่รู้ยิงค้ำให้อะ
แต่ว่ามันคุณภาพแน่เลย
นี่ไง
เอ๊ะ
เนี่ยอย่างนี้เต็มเลย ริมน้ำก็มีตรงตรงแถวแถวโดมก็มียิงมา
แถวโดมก็มีเหรอ่ะ
ใช่โดมวิ่งมาละ
แสดงว่าต้องมีคนมา ไปมีคนมาสมทบละ
เพียบเลย มันโดนเลดโซนวะเนี่ย ใครโดนเลดโซนวะ พี่ต้นมีตัวโดนเลดโซน
ใช่ไหม
ใช่ คิวฟีดเลดโซนขึ้นอยู่เมื่อกี้ใครไม่รู้ บาปหนานะบาปหนานะ
อืม
เออ น็อกไปค่ะ โอ้ย น็อกรัวๆโอ้ย
เออ อ้าวเพื่อนน็อกหมดเลยเหรอ
อืม
อหย่างว่า ยิงปืนไม่ ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห มันไม่ได้เก่งหรอกบอลแต่แค่แบบ
เนี่ยชุบชุบอยู่แล้วก็ไปชุบเหมือนกัน
โอ้โห ยิงแบบคิโลกโป่ยมากเลย
ชิโรโกโกยคืออะไรพี่เอ้ยใครไม่รู้ยิงผม
เออ
โอ้โห ระดับขับรถแบบปรมาจารย์
เกินปลาละเกินปลาละ <coughs> ลงไหนที่เดิมได้ไหม
ตรงเดิมไม่ได้แล้วพี่ต้น เยอะเกิน
นะ
ลงแถวๆผมก่อนก็ได้เนี่ย มีตัวยิงผมเมื่อกี้เนี่ยตรงร้านค้าเนี่ย
เออมามา มาแน่
หลายตัวด้วยนะเสียงเล่นอดงตรงนี้ก็ได้นะของยังมีอยู่นะพี่ โอ้โห เกิน
อย่าบอกว่ารอด
ใช่ ยศศาสตร์ โอ้ยิงทะลุสโมก เอาเลยแม่งเอ้ยพี่ต้น เห็นวิ่งสองตัว ตอนยิงง่ายๆยิงไม่ตาย ยิงมั่วลงสโมกสักโดนเฉยเลย โอ้น่าจะชุบกันแล้ว ผมมีเพื่อนเยอะนะครับ โอ้ยโคตรเจ็บเลยพี่ต้น อ๋อโดนซ้ำเฉยเลย มิดมีนี่หว่า อ้าว โอ้ยเอาเพื่อนมาด้วย อยู่นี่
ตึงเปล่า
อยู่นี่
อืม
ก้ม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  <laughs> น่าจะชุบกันอยู่
ไม่เป็นไร
โอ้โหขึ้นข้างบน ระเบิดไปนะ เฮ้ย เพื่อนเขาอยู่ดาดฟ้า เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เค พี ไนน์ ว่ะ เค พี ไนน์ ว่ะ เอ้ย เค พี ไนน์ เหรอ
ทำไมเราคมอย่างวันนี้อ่ะ
ตึงเปล่า ขวา อืม
ซ้ายก็มี เอาขวาดีกว่า
แล้วล่ะ ทุกคนเสร็จแล้วมั้งก่อน
ชุบยักษ์ เสร็จเรียบร้อย ของฝาก อุ้ยช่า
เอาเรื่องจ้า
Marked a location.
อ้อมขวายาว
แต่น้ำมีไหม
มีอยู่ ทำไมตายอ่ะ ใครยิงมันวะ ไม่ได้คิวเลย
ต้นนะ
เอื้อเอื้อ
อ๋อ
เอื้อ สาวพนักกิจ
เอาเรื่องนะ
โอ้ยวางเป้าไม่ดี เพื่อนไฟใส่เลย
ไม่ถึง
เอาอีกลูก เฮ้ยผมยิงไม่โดนเลย
โอ้ยบอล เพราะว่า
เฉียงได้ขวาได้ซ้าย
นัดเดียวนะโอ้โหตึงจัด
ขึ้นไงวะตรงเนี้ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นจริงเปล่าวะ
อ้าว ถ้ามันปั๊มเลือดอยู่นอกวงแน่เลย
อืมนะ
We're the best.
มันมันอยู่ตรงนี้จริงไหม
ไอ้นี่มันเอาสุดว่ะ
อืม ถ้ามีระเบิดเนาะเก็บไว้เนาะโอ้แหลมเลย แหลมโจ๊ะ